สงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
ถ้าไปเที่ยวกันก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
อยากให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
เล่นกันอย่างดีๆ ปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ ดูแลตัวเองด้วย
ถ้าไม่มีที่เล่นเนี่ยมาเล่นในใจพวกเราสองคนได้นะจ๊ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยก็ขอให้แฟนๆทุกคนนะครับ มีความสุขแล้วก็มีความสนุกกับการเล่นน้ำในปีนี้นะครับ ก็เล่นกันอย่างดีๆ ปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ ดูแลตัวเองด้วยจ้ะ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังกันด้วย แล้วก็ถ้าไม่มีที่เล่นเนี่ยมาเล่นในใจพวกเราสองคนได้นะจ๊ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างสนุกนะครับ ใครกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยระมัดระวังนะครับ กลับไปไหว้พ่อแม่ผู้ใหญ่ที่บ้าน ใช้เวลาให้มีความสุขกันสุดๆไปเลยนะครับ
สงกรานต์ปีนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเที่ยวกันแบบระมัดระวังนะครับ สนุกได้แต่ก็ต้องมีสติกันด้วยนะครับ กลับบ้านปลอดภัยกันทุกคนเลยนะ
ครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับ อันนี้จริตวินเนอร์นะครับใครกลับบ้านกลับบ้านดีๆแล้วก็ใครกลับไปหาที่บ้านก็กอดกันไว้เยอะๆครับ อยากให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกัน อยากได้สิ่งใดได้สิ่งนั้นร่ำรวยเฮงๆๆ
ปีใหม่นี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขับรถโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็เมาไม่ขับนะครับ เล่นน้ำอย่างระมัดระวัง แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ได้พักอย่างเต็มที่ได้ไปในที่ที่อยากไปได้กินของอร่อยๆนะครับผมแล้วก็เดินทางเนี่ยขอให้เดินทางปลอดภัยด้วย
ครับผมก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ มีความสุขในช่วงสงกรานต์ให้เต็มที่นะครับ อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักนะครับ ไปเติมแบตเติมพลังให้เต็มที่ครับ แล้วก็มาเจอกับพวกเรานะครับ Pit Babe The Series Season 2ได้นะครับผม
สวัสดีครับ สงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ถ้าไปเที่ยวกันก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
แล้วถ้าใครจะกลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ยครับก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยครับผม
สงกรานต์ปีนี้นะครับ อยากให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ เขาเรียกว่าต้องดูแลสุขภาพแล้วมาเจอพวกเราที่ First Premiere ให้ได้นะครับ
วันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์นะครับ
happy happy นะ เล่นน้ำระมัดระวังนะ เจอกันครับ